สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนพบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุงวันนี้ก็บุกเข้าป่าอีกแล้วป้าลุงกับเถ้าแม่ อยู่คนละพังห้วยพุ่นละป้าลุงเอ้ย สังเกตหัว <laughs> หัวหยุ่งหัวยองพุ่นละป้าลุงหมุนก้อนไม้ นี่ ก้อนไม้ครับป้าลุง บ่โฟกัสผมป้าลุงเอ้ย <laughs> ก็มามาสองคนป้าลุงเอ้ยมาเลาะหาหน่อไม้ หาเห็ดป้าลุงเอ้ยแต่บ่ฮู้แต่เห็ดน่ะยังบ่ได้พอดอกป้าลุงเอ้ย สังเกตเหือ ตอนนี้ฮ้อนแห้งป้าลุงอยู่ในป่าพี่ เอามา เห็นยังเอาอันนั้นป้าลุงเอ้ย เมื่อหาแนวกินมากินแลง อื้อตอนนี้ก็ ฮ้อนแห้งป้าลุงเอ้ยเหือแตกเหือแตนบ่เลย <laughs> น้ำเกาะผมป้าลุงเอ้ยหัวก็สิเยิงๆแหน่ป้าลุงเอ้ย อือ สังเกตเหือน่ะซ้ำอาบน้ำไปเลยป้าลุง ถ้าแม่น่ะอยู่พังห้วยพังนั่นป้าลุงเอ้ยเพราะว่าอยู่คนละพังห้วยหาคนละข้าง มาลุ้นกันป้าลุงว่าเฮาสิได้หยังแหน่มื้อนี้ นี่เฮามาเพาะหน่อไม้เด้อป้าลุง นี่ บ่ใหญ่ปานใดป้าลุงเอ้ย อือฮึ โอ้ หน่อไม้ ได้มาแล้วป้าลุงนี่ หน่อไม้เฮา อืมอันนี้เป็นอันนั้นกกอันนั้นป้าลุงเอ้ยลำกระปุกแต่มันมีแมงดำๆอันนี้ทางในป้าลุงคล้ายจุกจี้ล่ะป้าลุง เฮาสิเอามา ใส่แกงหน่อไม้ป้าลุงแซ่บคือกันเพราะเพิ่นก็ใส่ ใส่แกงหน่อไม้ได้มันแบบคล้ายจุจีนี่แหละป้าลุง นี่นี่ทางลุงป้าลุงไอ้ทางในดิดำๆนะ เราไปนำก็การต่อป้าลุงว่าเฮาสิได้หน่อไม้จากอันมื้อนี้ แต่ว่าดินแห้งแห้งป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็แบบหาในคนหาหลายอีกอย่างก็มันก็บ่หลายคืออยู่ คือบ่อนน้องอรไปกับแม่ตาป้าลุงเอ้ย อยู่นี่ก็มันหน่อยแล้วก็ดินก็แห้งแห้ง เห็นยังเอาอันนั้นป้าลุงเอ้ย เราไปนำกันอีกเด้อป้าลุง นี่เห็นอีกแล้วป้าลุงอันหนึ่ง แต่ว่าบ่แม่นหน่อขาวป้าลุงเอ้ย หน่อเขียวมัน เพิ่นสิเห็นอันหนึ่งป้าลุงเอ้ยเพราะว่ามัน ดินมันแห้งมันบ่อยากมีหน่อขาวหน่อใต้ดินปานใดป้าลุง นี่ ได้ออกมาแล้วป้าลุงเอ้ยจนกาบมันจนเหี่ยวไปนำพู้ เพราะมันแห้งแห้งแล้วก็ได้แหนงหนึ่งนำป้าลุง สองอันป้าลุงเอ้ย ตื่มกันอันน้อยๆก็เอา พอได้แกงแรง มันจนเหี่ยวของเฮาได้แต่อันน้อยๆอันป้าลุงอันใหญ่บ่ได้ซ้ำ
ไม่แห้ง
พอมันแห้ง ถอกเอาแม่แห้งเอามัน โอ้ห้องเธอแม่ก็
ได้พอแกงอยู่บ่
<laughs> เมื่อซับเอาอยู่อัน
มันบ่ได้ออกได้ถอกันเลย
เมื่อซับเอาอยู่อันนั้นอยู่น้องเขานำ เดี๋ยวแมงอันนี้ปะลุงปล่อยก็มาดูแม่เอาไปแล้ว เดี๋ยวปะลุงแมงอันนี้ก็ คือคล้ายๆกับจุดจี ขี้งัวบ้านเฮาเลยปะลุง
มันคันเลยกู
อืมเดี๋ยวนี้ปะลุง อืมขุดแมงขนนต่อปะลุงไป โอ้ ใช่ บ่แม่นบ่นะ เห็นอยู่ ใช่ อืมแมงขนุน เดี๋ยวปะลุง
นี่ก็นอนพี่น้องเลย
แมงขนุนใหญ่ปะลุงเอ้ย ขุดเอา
นี่พี่น้อง ไม่เหงาไหม
อยู่มันเป็นคุยอยู่ในเงาไม้ปะลุงเอ้ย ได้แล้วหน่อไม้เฮากับเบิดก้อแล้วปะลุงเอ้ยได้อีกหน่อยเดียว
ไปหาก่อน
อืม แม่นหัวหยุ่งหัวยองเบิดปะลุงเอ้ย เลาะขุดแมงขนุนเลาะเมื่อเลยบัดนี้ไป เบิ่งหน่อไม้อยู่ก้อเฮาเองอยู่พายพุ่นแหละปะลุงเอ้ย ตื่มกันพอได้แกง ถึงแล้ว ได้อีกแล้วปะลุง
ได้อีกแล้วพี่น้องเลย่
นี
อีกคุยนี่
แมงขนุนปะลุงเอ้ย
นี่คุยมัน
นี่คุยมันปะลุง
นี่พี่น้องไอ้คุยมันถนนนี่ในเหงาไม้
มันสิเป็นคือ ควายจิหล่อเลยปะลุง
เป็นหูลง
ชับแล้วปะจ๊ะ อืมคือเลิกแค่ต้นเด่น
นี่ถึงเลย
บัวหยงบัวยองปะลุง
ก็น้ำไม้
ได้อีกแล้วปะลุง
ได้อีกแล้ว ตัวน้อย
จิโร่กับต้นน้อยๆนะปะลุงยังบ่ทันได้ใหญ่ซ้ำนี่ ก็บ่ได้เลิกได้ มันหนักตัวน้อยปะลุงเอ้ยเฮาก็สิบ่ บ่ขุดมาละปะลุงเอ้ยขุดตัวเดียวแล้วก็เอาเลย ในจีโน่นก็เขาเจ้าขุดแตกแตนเบิดปะลุงเอ้ยแถวเหงาไม้ เลาะไปเรื่อยปะลุง ออกมาหอดหน้าเจ้าของแล้วปะลุงเอ้ยหอดหน้าโน่นหน้าผักพายปะลุงเอ้ย แมงขนุนก็ได้วางฮอดบ่สิบโตแม่ บ่ฮอดละสิบโตซ้ำปะลุงเอ้ย เพราะว่าคนขุดหลาย หาคุยมันบ่มี ทำไมหอบได้หอบบ่พอแกง สิไปเบิ่งอยู่กองเจ้าของเอางัวบัดของ งัวพันธุ์ลงงัวถึก จาก งัวของไปด้วย เอางัวกับผมพร้อม แล้วก็มาหอดหน้าไปดู สูงกว่าคน ไปไป หิวน้ำปะจ๊ะ แม่มันอยากกินน้ำ เดดโพดโพปะลุงเลย แหมไปดิกระเดาะ นี่ ผูกตากแดดดิบ่ คำแล้วยังแดดแหมก็ได้กระดอกลุงเลย แหมป้านหนังพิงไฟ โพดโพดแดด ยังพักนอก พ่อแม่ ผักเกษตรก็มี
เขตจะบ่ลงเนาะเนาะ
น้ำกายมัน ดึงลงน้ำ ถิ่มลงน้ำไปเลยมันก็ติดเองมันไปเลย เพราะมันอยู่น้ำอยู่แล้วผักเกษตร นี่น้ำวิทย์มันเลย ผักเกษตรกินกับแกงหน่อไม้ปรุงเลย มาหอดก็อยู่โคนพายเดี๋ยวปรุง ขอยังก็เดียวนี่แหละ ก็อยู่ภายในถ้าพอเพิ่น จูดออกเลย จูดหนึ่งปรุง เดี๋ยว มันอยู่ในปรุงนี่ เอาไปเติมกันปรุงเลย อืม โอ้ได้แบบอันหนึ่งปรุง สังเกตหน่อไม้เฮาปรุง สิพอแกงอยู่บ่นี่ฮะ แกงได้อยู่ถ้วยน้อยหนึ่งปรุง นี่
บ่กินเลย
ได้หน่อไม้อันเดียวปรุง อันเดียวหันนะ งัวเขาสวนปรุง ผู้เทียงผู้ มาหอเตียงแล้วงัวเขาสวน ไปตั้งแต่เครื่องปลูกนะมันเบิดแล้ว เอาพริกก็ยังแต่ต้นกระดอกกระแดงมันยังแต่แต่กลางมัน ปวดโปวดแดดปะลุงเลย งัวเขาสวน มาคนนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากรับดูรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อปะลุงเพื่อมีรายได้เข้าใช้ในครอบครัวแหละปะลุงเอ้ย พอได้ซื้อบัตรเติมเงิน พอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี